เย็นใจเย็นเข้าใจไหมรัดโพเดียมอีเดอะพาร์ท เฮ้ยคนนี้เขาสุ่มผลพอดีเลย
การเมืองเราเรืองแสง
เราหน่อย ให้เราหน่อย
ให้เงาหน่อย
หน่อยฉันเชื่อ
ให้เงาหน่อย
เงินพอไหมอ่ะ
ไม่พอ
กี่บาท
15,000
ไม่พอไม่พอ อ๋อ15,000
ของผม ต้องดู quest ก่อนว่าไหนมันได้เงิน
ดูค่าหัวผมก่อน ดึงดึง
ถ้าเป็นมองกี้อะ
ฮะเดี๋ยว ผมไม่ได้เชื่อมต่อกับพี่ชายแล้วผมมาเจอพี่ชายได้ไง
โอเค งั้นต้องคลิปหน้านะครับ ถึงทุกคนจะเห็นพวกผมไปกับว่ากินนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปูโบ28และ03ด้วยนะครับ บ๊ายบาย